หลวงพ่อท่านเตือนดวงดาวร้ายกำลังให้ผล ระวัง7ปีนี้ให้ดี จะเกิดสงครามใหญ่ ท่านเตือนให้ใส่เสื้อผ้าสีสว่างๆและหาวัตถุมงคลติดตัวไว้ แล้วจะรอดปลอดภัย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ หลวงพ่อจิตโตพูดถึงดวงดาวร้ายที่ให้ผลในประเทศไทยและทั่วโลก 7 ปี ตั้งแต่ปี 59 จนถึงปี 66 67 และเรื่องสงครามใหญ่ที่จะเกิดขึ้น น่าจะหลังจากโรคระบาดหมดไป ท่านให้นำอัญมณีแก้วเขียวใสแสงที่หลวงพ่อเมตตาพุทธาภิเษกให้มาใส่ติดตัวไว้ และใส่เสื้อผ้าสีสว่างๆ อย่าแต่งตัวมืด ใส่เสื้อผ้าสีมืด 7 ปีนี้ โลกนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราคาดไม่ถึง คนโด่งดังคนมีชื่อเสียงบางคนจะเดือดร้อน ที่ไหนที่เคยดีจะแย่ ที่ที่เคยแย่จะดี มาถึงตอนนี้ตรงกับความเป็นจริงมาก ท่านจึงเมตตาทำแก้วเขียวใสแสง ซึ่งเป็นมากกว่าอัญมณี ท่านขอความเมตตาจากสมเด็จพระพุทธเจ้า มีพระนามว่าพระพุทธกัสสปะ สงเคราะห์ด้วยเหตุผลหลายอย่าง ท่านกล่าวว่า นั้นความเมตตาครูบาอาจารย์ของพระก็ดี ท่านอยากให้เธอได้ 1. ก็คือมีพุทธานุสติในใจของเธอ 2. เธอจะได้มีสมาธิ 3. ชีวิตของเธอจะได้รอดพ้นจากอันตราย โดยเฉพาะยามที่ดวงดาวร้ายมันกำลังให้ผลยาวนานถึง7ปี 7 ปีนี้นะ โลกใบนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ที่เขาเรียกว่าสงครามใหญ่ อันนี้เราพูดชัดๆเลยนะ ใน7ปีนี้ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป งั้นในระหว่าง7ปีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งโลก ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย เมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าเราแย่มาแล้ว แต่ที่ไหนมันดีมันจะแย่ มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ คือถ้ามันดีจะแย่ ไอ้ที่แย่มันจะดี นั้นเมืองไทยเนี่ยมันแย่มาแล้ว พอมันแย่เต็มที่แล้ว มันก็จะดี งั้นการเปลี่ยนแปลงในระยะ7ปีนี้คือการเปลี่ยนแปลงของเราในสยามประเทศเนี่ยจะดีขึ้น มันจะไม่มีคำว่าแย่ แต่หลายประเทศในโลกมนุษย์ที่เขาเคยดีมาก่อน เขาจะแย่ ภายใน7ปีเขาจะแย่ แย่เอาอย่างมากๆเลยล่ะ แย่เหมือนที่เราเคยแย่มาก่อน อย่างนั้นเลย งั้นในความเดือดร้อนอย่างนี้ เราก็ต้องอาศัยที่พึ่งทางจิตใจของเราบ้าง เขาบอกสมมุติต้องแก้กันด้วยสมมุติ เพราะสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันมืดมน ปิดหูปิดตาทำให้เดือดร้อน โดยที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ท่านบอกว่าต้องอาศัยอัญมณีช่วยแก้กัน แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเป็นมณี ก็เลยมานั่งพอดีตอนที่นึกถึงตอนไปเอาเขียวใสแสงใหญ่ๆ ไปติดที่พระนราชหรือหน้าผาก ที่พระยืน30ศอก ที่วัดโพกรวม อำเภออินบุรี สิงห์บุรี เพราะว่าเป็นสีประจำของพระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่าพระพุทธกัสสปะ ก็เลยว่าเอานี่ดีกว่า ขอพุทธานุญาต เอามาให้เธอได้ มีไว้อะไรก็ได้ ฉันยังบอกว่าไม่ได้เจาะจงว่าเธอต้องทำเป็นหัวแหวน ทำอะไรก็ได้ ทำจงทำจี้อะไรก็ทำของเธอเถอะ ขอให้มันมีติดตัวไว้กันไว้ นอกจากเราจะเคยทำสิ่งที่เป็นมณีแดงกันแล้วนะ อันนั้นเป็นของสมเด็จพ่อองค์ปฐมใช่ไหมล่ะ ก็เว้นไว้กับตัวของเธอไว้ มีสิ่งนี้เอาไว้เถอะ แล้วท่านก็เตือนว่าอย่าไปใส่เสื้อผ้าที่มันเศร้าหมอง ทำสีที่มันสดใสไว้ อะไรให้มันสดใสเข้าไว้ มันจะไม่ดึงดูด ไอ้ของเรานี้เข้ามาถึงตัวเรา โบราณนะ เธอจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ เพราะมันเป็นความรู้ของคนโบราณเขา ท่านเล่าสู่ให้เราฟัง เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เราก็ฟังไว้ มันไม่เห็นเสียหายอะไรก็ทำไปเถอะ ฉันเห็นประโยชน์หนึ่งก็คือว่า เธอยังจับกสิณได้ ประโยชน์ที่สอง เธอก็จะไม่ลืมว่าเธอได้สร้างพระเอาไว้ในพระศาสนา คือพระยืน30ศอก ที่มีพระนามว่าเสด็จพ่อพระพุทธกัสสปะอย่างนี้ เราก็จะได้รู้ว่า อ้อ เราเคยสร้างพระ พอนึกปั๊บเห็นสีเขียวปุ๊บ เราก็จะรู้ว่านี่คือพระพุทธองค์ แล้วเรามีสิ่งนี้แล้วเป็นลาภสักการะที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีลาภสักการะมาก เพราะคำว่าภาวนาว่านาสังสิโมเนี่ยเป็นของพระองค์ ก็เลยดึงเรื่องให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน เราก็เลยตั้งใจขอให้เธอหาเอามา เอาที่เธอพอใจของเธอ พอใจขนาดไหน จะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เธอนะ แต่ก็ให้อยู่กับตัวของเธอไว้เป็นประจำ พยายามอย่าให้ห่างตัวของเธอเอาไว้นะ ไปไหนก็ติดตัวเธอไปด้วย จะห้อยอยู่เป็นสร้อยเธอก็ได้ จะอยู่ในตัวแหวนก็ตามใจ จะอยู่ในบ้านเธอ ลูกโตๆก็ได้ไม่ว่ากัน เอาเหอะ เอาตรงไหนก็เอาเหอะ เอาตามสบาย ว่าอย่างนั้น เอาให้ตามสบายใจเธอเลย ขอให้มองตรงไหนก็เขียว ตรงนี้ก็เขียว หลังคาก็ทาสีเขียว อะไรก็ได้เขียวไว้ เราจะได้จับกสิณนิมิตสีเขียวได้ ติดตาติดใจเราง่ายขึ้น เวลาเห็นสีเขียวเธอก็ภาวนา นาสังสีโม นาสังสีโม ก็ภาวนาของเธอไป ส่วนผลจะเป็นยังไง ก็เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเธอ เราไม่พูดเรื่องนี้นะ จะเป็นยังไง เพราะไม่ต้องการมาคุยเรื่องสรรพคุณ แต่ต้องการให้เธอนึกถึงพระพุทธเจ้ามากกว่า แล้วก็ได้มีกำลังสมาธิ จากการที่เราได้ใจจดใจจ่อ เพ่งเป็นกสิณ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนลาภสักการะจะเป็นผลยังไง ไว้ดูกันในภายหลัง แต่สิ่งที่โบราณอาจารย์เขาพูดกัน ก็คือมันช่วยปกป้องสิ่งไม่ดีที่จะมาถึงตัวของเธอ โดยที่ตัวของเธอไม่รู้ตัวมาก่อน เขาเรียกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลัน ทันที โดยที่ไม่มีใครคิดว่าอะไรจะเกิดกับตัวเราได้ขนาดนี้เลยหรือ เธอดูโลกใบนี้ต่อไปเถอะ มันเริ่มเกิดแล้ว ที่นั่น ที่นี่ ที่นู่น มันไม่น่าจะเป็นก็เป็น ไอ้ที่เขาดีๆ นั่นแหละ มีเรื่อง ไอ้ที่เขามียศถา มีที่รู้จักคนมากมาย ชื่อเสียงโด่งดัง มีเรื่อง ไอ้ที่ไหนแย่ๆ มันจะเริ่มดี อย่างเมืองเราเนี่ย ดีแน่นอน เธอสบายใจได้เลย 7 ปีเธอรวย แต่กินข้าวแพงหน่อยนะ ไม่มีอะไรหรอก ข้าวแพง เสื้อผ้าแพง จะแพงหน่อย แต่ว่ารวย เอางั้นละกันนะ คล่องตัว งั้นเรื่องของเขียวใสแสง ฉันจะหยุดพูดตั้งแต่เดี๋ยวนี้แหละ ไปเจอกันก็14ก็แล้วกัน น้อมกราบในพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมปอง สุธรรมสันตะจิตโต ท่านจิตโต พระอรหันตเจ้าแห่งบ้านสบายใจ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ